การบ้านวิชาคัดไทย
หนังสือคัดไทยเด็กๆเปิดไปหน้าที่แปดค่ะ ค่ะหน้าที่แปดนะคะคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประและระบายสีภาพนะคะค่ะหน้านี้นะคะลูกเป็นการเขียนหัวพยัญชนะนะคะ ค่ะเราไปดูวิธีการเขียนกันเลยนะคะ ค่ะการเขียนหัวพยัญชนะก็คือเขียนหัวกลมๆนั่นเองนะคะค่ะเราวางดินสอตรงนี้เลยนะคะ ลากขึ้นไป ให้เป็นรูปวงกลมนะคะแล้วก็ลากลงมาค่ะ ค่ะ เราเขียนให้เหมือนกันทุกตัวเลยนะคะเริ่มวางดินสอข้างล่างตรงนี้นะคะลูกตรงจุดตรงนี้เลย แล้วก็ลากมานะคะ ลากแบบนี้ค่ะ ค่ะบรรทัดนี้ก็เหมือนกันเขาจะเว้น เว้นไว้ห่างๆนะคะเด็กๆก็หมุนอย่างนี้เลยนะคะลูก ลากไป ให้เป็นหัวกลมๆแล้วก็ลากเส้นตรงลงมาค่ะ ค่ะต่อไป เราไปเขียนวงกลม หัวพยัญชนะ หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะเราเริ่มจากตรงนี้นะคะลูก เริ่มจาก ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็หมุนขึ้น แล้วก็ลากลงมานะคะ ตัวนี้อาจจะเป็นหัวมอม้าขอไข่นะคะ ค่ะ แถวที่หนึ่งแถวที่สองเขียนเหมือนกันแถวที่สามก็เขียนเหมือนกันนะคะลูกเริ่มจากจุดตรงนี้เลย เด็กๆก็ลากมาแล้วก็ลากลงอย่างนี้นะคะค่ะ บรรทัดสุดท้าย จะเว้นช่องว่างจุดนะคะห่างๆกันเด็กๆก็สังเกตนะคะลูก เขียนให้เป็นวงกลมนะคะลากมา ลากมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ลากลง ค่ะเด็กๆเขียนให้ครบทั้งแถวเลยนะคะเมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะค่ะต่อไปเราเปิดไปหน้าที่เก้าค่ะ ค่ะหน้าที่เก้านะคะคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประและระบายสีภาพนะคะ ค่ะหน้านี้ก็เป็นการเขียนหัว ตัวพยัญชนะเหมือนกันแต่ลากจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะค่ะเราไปดูวิธีการเขียนกันนะคะลูก ค่ะ เราเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะคะ เด็กๆลากเส้นมานะคะลากมาอย่างนี้แล้วก็ลากขึ้นนะคะค่ะเริ่มเขียนจากด้านล่างนะคะแล้วก็ลากเส้นขึ้นข้างบนนะคะลูก ค่ะบรรทัดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าเขียนเหมือนกันเพียงแต่ว่า ช่องจุดนะคะ ลูกจุดระหว่างจุดจะเว้นไว้เพื่อให้เด็กๆได้ลากเองนะคะ ค่ะ ตัวสุดท้าย จะเว้น รอยจุดไว้ เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องสังเกตเวลาลากให้ตรงกันนะคะลูก ค่ะ เราก็เริ่มต้นจากตรงนี้เหมือนกันนะคะ ลากมา ค่ะ แล้วก็ลากขึ้นไปนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนหัวถอถุง นะคะ เราจะเขียนม้วนอย่างนี้นะคะลูก ค่ะ บรรทัดถัดไปนะคะ ตัวนี้ หมุนออกด้านนอกนะคะลูก ค่ะ เริ่มจากด้านล่างไปขึ้นข้างบนเหมือนกันนะคะ หัว อันนี้จะเป็นหัวพอสำเภานะคะลูก ค่ะ เด็กๆก็เริ่มลากจากจุดตรงนี้นะคะลูก ลากมา ลากมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากขึ้นค่ะ ค่ะ ด้านล่างก็เหมือนกันนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ จุด เวลาเด็กๆลากขึ้นให้ตรงกันนะคะ ค่ะ เป็นการเขียนวงกลม ทวนเข็มนาฬิกานะคะ ลากจากข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ ค่ะ เด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวนะคะลูก พร้อมกับระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนในสมุดเล่มสีเหลืองกันนะคะ